สวัสดีครับผมนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับผมของวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สิงหานะครับผมวันนี้ผมก็จะส่งเครื่องนะครับผมคูโบต้าเดิมๆนะครับผมให้พี่จังหวัดทางร้อยเอ็ดนะครับผม เอาไปใช้งานเกี่ยวข้าวนะครับผม ก็ขึ้นรถแล้วนะครับผมผมก็จะรีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมขึ้นรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำส่ง ไปที่ไปรษณีย์นะครับผม ค่าจัดส่งก็จะแพงหน่อยนะครับผม ของอ่าทางด้านภาคอีสานนะครับผมถ้าทางภาคเหนือก็อีกราคานึงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะส่งให้วันนี้เลยนะครับผมคูโบต้าเดิมๆนะครับผมเครื่องดีสตาร์ทดีนะครับผมตัวนี้ผมขายอยู่ที่ ราคานะครับผมเครื่องดีนะครับผมรุ่นตัว L นะครับผมขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม นะครับตัวดีๆเลยนะครับผมผมขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ถ้าคูโบต้า เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ ตัวธรรมดานะครับผมไม่ใช่ตัว L นะครับผมสภาพโครง แล้วแต่ตามสภาพนะครับผมขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับผมถ้ารุ่นตัว L รุ่นนี้นะครับผมผมจะขายอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมรถถึงไปรษณีย์แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวแจ้งไปอีกทีนึงนะครับผมทำใบเสร็จ ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับพี่ถึงโอนเงินให้ผมได้นะครับผมโอเคนะครับผมเนาะสวัสดีครับ